พอดีมือถือแม่ ตั้งวิดีโอถ่ายแล้วมันมีขอบดำ ด้านบนและด้านล่าง ผมก็เลยไปดูว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไร ปรากฏว่าไปถึงบางอ้อ ไปตั้งค่าถ่ายวิดีโอเป็นแบบ full เป็นแบบ full นี่มันจะ เอ่อแนวยาวมันมันจะยาว แต่แนวสูงหรือว่ากว้างเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้ เอ่อสูงมาก คือสัดส่วนของแนวยาวเนี่ยมันจะยาวกว่าแนวสูงเยอะมาก อันนี้คือถ่ายแบบ full นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีขอบดำด้านบนกับด้านล่าง เดี๋ยวผมจะลองถ่ายแบบ สิบหกต่อเก้าดูนะ คือเราต้องสังเกตดีๆนะ เวลาปรับ เอ่อ อัตราส่วนการถ่ายวิดีโอนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ปรับเป็น สิบหกต่อเก้า ครับ อ่ะ ตอนนี้ปรับเป็น สิบหกต่อเก้า แล้วนะ เห็นไหมฮะว่า ขอบดำด้านบนกับด้านล่างจะไม่มี เพราะว่ามันจะพอดีกับขนาดอัตราส่วนของ วิดีโอบน YouTube นะ เพราะว่าถ้า ขนาดยาวมันยาวมากกว่ากว้างเกินไป มันก็จะทำให้มีขอบดำด้านบนกับด้านล่างนะฮะ แต่จริงๆวิดีโอเนี่ยมันก็ มันก็มาเต็มแหละ แต่ว่าเวลาละอัพลง YouTube เนี่ย มันจะทำให้ ติดขอบดำนะ เพราะว่า YouTube เอ่อวิดีโอบน YouTube เนี่ยมันคือ สิบหกต่อเก้า เห็นไหมฮะ อันนี้มันไม่มีแล้ว ตอนนี้เราปรับเป็น สิบหกต่อเก้า กว่าจะถึงบางอ้อก็ ใช้เวลาอยู่ว่า เออมันเกิดจากอะไร พอดีมาดูโหมดวิดีโอตรงนี้นะฮะ โอเค สิบหกต่อเก้า นะฮะ ระวังนะฮะ เวลาใช้ต้อง ถ้ามันมีปรับสัดส่วนของวิดีโอให้ดูตรงนี้ให้ดีนะฮะ